Glico ผู้ผลิตอาหารซึ่งขยายธุรกิจไปทั่วโลก ที่จริงแล้วบริษัททุ่มเทให้กับสังคมผ่านอาหารเรื่อยมาตั้งแต่ หนึ่งร้อย ปีก่อนเพื่อสุขภาพของผู้คน จุดเริ่มต้นมาจากผู้ก่อตั้งบริษัท เอซากิ ริอิจิ ผู้หวังให้ทุกคนมีสุขภาพดี ในปี พันเก้าร้อยยี่สิบสอง ได้เริ่มผลิตขนมกูริโกะที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เพื่อนำสารอาหารไกลโคเจนกระจายไปสู่ผู้คนจำนวนมากผ่านขนม ปัจจุบันกูริโกะยังคงนำเสนอสินค้าและบริการ เพื่อส่งมอบรสชาติที่ยอดเยี่ยมและดีต่อสุขภาพ นี่คือนมอัลมอนด์ละมุนลิ้น ผลิตโดยนำอัลมอนด์ซึ่งมีคุณค่าโภชนาการสูงมาปั่นจนเนียนละเอียด ส่งไปจำหน่ายต่างประเทศตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ความนิยมเพิ่มสูงขึ้น เพราะไม่เพียงดีต่อสุขภาพแต่อร่อยด้วย
美味しくて食べて楽しい食生活だから習慣化するし、それがかつ健康の効果を生み出すからさらに使いたくなるし。
ไอศกรีมน้ำตาลน้อยถ้วยนี้คือหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยแนวคิดที่ว่าอยากมอบความอร่อยและสุขภาพดีให้ทุกคน
できるだけその具体的な困っていることを解決するっていうところに研究員が視点を持っていきたい。
ไม่เพียงแต่ผลิตภัณฑ์ บริษัทยังส่งเสริมพัฒนาการเด็กด้วย ดังเช่นในประเทศญี่ปุ่น มูลนิธิที่รีอิจิก่อตั้งขึ้นด้วยทุนส่วนตัว ได้สนับสนุนการจัดงานสัมมนาและเผยแพร่สื่อสิ่งพิมพ์ นอกจากนี้ยังพัฒนาสื่อการสอนเขียนโปรแกรม เพราะมองว่าการศึกษาจำเป็นต่อพัฒนาการที่ดีของเด็ก และได้นำไปมอบให้แก่โรงเรียนในไทย และสิงคโปร์ Glico พัฒนาโดยคำนึงถึงสุขภาพเรื่อยมา นับจากนี้ก็จะปรับปรุงพัฒนาต่อไปในทุกๆวันเพื่อสุขภาพที่ดีของผู้คน